มากับแรกมากับกางเกงตัวที่เซ่มาแล้วโว้ ซื้อไม้ซื้อไม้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 ซื้อไม้ไม้ไม้
ข่าวดีข่าวด่วนสำหรับพ่อค้าแม่ขายพร้อมเปิดให้บริการแล้วตลาดนัดเปิดท้ายบ้านหนองขอนตลาดนัดเปิดท้ายบ้านหนองขอนหมู่ที่สองตำบลนาหมื่นสี่อำเภอนาโยงจังหวัดตรังตลาดนัดเปิดท้ายทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ทุกสัปดาห์โดยจะเริ่มเปิดให้บริการในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนและวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กับตลาดนัดเปิดท้ายบ้านหนองขอนทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป
ไม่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 ซื้อไม่ไม่ไม่น้อง ซื้อไม่ซื้อไม่
มาร่วมค้ามาร่วมขายจับจ่ายกับสินค้าราคาประหยัดของกินมากมายของใช้ครบครันสินค้าอุปโภคและบริโภคนานาชนิดกับตลาดนัดเปิดท้ายบ้านหนองขอนตลาดนัดเปิดท้ายบ้านหนองขอนหมู่ที่สองตำบลนาบืนสี่อำเภอนาโยงจังหวัดตรังตลาดนัดเปิดท้ายทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันเป็นต้นไป เที่ยงวันเป็นต้นไป เริ่มเปิดให้บริการในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนและวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พิเศษในช่วงเปิดตลาดใหม่เรามอบโปรโมชั่นดีๆให้กับพ่อค้าแม่ขายได้มาค้าขายที่ตลาดเปิดท้ายบ้านหนองขอนขายฟรีขายฟรีหนึ่งเดือน
ไม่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 ซื้อไม่ไม่ไม่น้อง ซื้อไม่ซื้อไม่
อย่าลืมมาร่วมค้ามาร่วมขายร่วมจับจ่ายสินค้าบ้านเราสินค้าราคาประหยัดสินค้าอุปโภคและบริโภคครบครันณตลาดเปิดท้ายบ้านหนองขอนตลาดเปิดท้ายบ้านหนองขอนหมู่ที่สองตำบลนาบืนสี่อำเภอนาโยงจังหวัดตรังตลาดนัดเปิดท้ายทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันเป็นต้นไปเที่ยงวันเป็นต้นไปเริ่มเปิดให้บริการวันแรกในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนและวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วอย่าลืมมาร่วมค้าร่วมขายกันนะครับพ่อค้าแม่ขายสนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม หก เจ็ด แปด ดำเนินงานโดยหนุ่มใหญ่ใจดีมีคุณธรรมประจำใจแล้วอย่าลืมวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนและวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้มาพบกันนะครับที่ตลาดเปิดท้ายบ้านหนองขอนตลาดเปิดท้ายบ้านหนองขอนหมู่ที่สองตำบลนาหมื่นสี่อำเภอนาโยงจังหวัดตรังขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ
แต่ความจริงใจนั้นพันกว่าเปอร์เซ็นต์ ชัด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 ดีดาดีดาว